ก็สวยดีนะครับ เหมือนรถมันมีปีกเนาะ ผมอะอยากจะติดแบบนี้นะครับ แต่ผมอาจจะต้องมาตัดข้างหน้านะครับ
อ๋อ ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
สวัสดีครับ อยู่กับผมกับช่องสไตล์นายอาร์มนะครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวดีๆนะครับ รวมถึงการรีวิวของนะครับ ของแต่งรถก่อนจะดูคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากคอมเมนต์กดติดตามผมด้วยนะครับ โอเค วันนี้นะครับผมจะมีเรื่องของ winglet นะครับผมที่ผมได้สั่งมาเนี่ยนะครับ เป็นวัยรุ่น Shopee Lazada อีกแล้วนะ ต้องเท้าความก่อนนะครับ คือผมก็ขับเจ้า CBR หกห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็มองไปจากด้านหน้ามองตรงๆไปหารถเนี่ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเอ๊ะมันน่าจะขาดอะไรไปบางอย่าง ตอนแรกก็ว่าจะใส่แบบว่า fairing ใหญ่ๆนะครับผม คราวนี้ก็ไปเลื่อนไปในกลุ่ม CBR หกห้าศูนย์ Thailand นี่เลย ไปเจอรถคันหนึ่งนะครับของพี่เขาเนี่ยเขาใส่ winglet หรือเขาเรียกว่าปีกเนี่ยนะครับของโคโซ่นะครับ ซึ่งมันจะเป็นอันเล็กๆนะครับ ผมก็โอเค ตรงนั้นเก็บไว้ในใจ ก็แชทไปถามพี่เขานะครับว่า อ๋อ พี่ใส่ของอะไรราคาเท่าไหร่ พี่เขาก็บอกว่าประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย บาทนะครับ โอเค ผมก็ไปค้นหาใน Shopee Lazada นะครับ ก็ไปเจอใน Lazada อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ ตอนนั้นก็รู้สึกว่าโอเคซื้อได้แหละ แต่ด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่น Lazada ใช่ไหมเราก็เลื่อนๆไป เฮ้ย เจอของแบบนู้นแบบนี้ ก็ไปเจออันที่เป็นเหมือนกันนะครับผม ราคาอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บาทนะครับ แต่ไม่ตีแบรนด์นะครับ ไม่มีตัวหนังสืออะไรเลยนะครับผม ผมก็ได้กดไปดูรีวิวครับ เขาบอกว่าเฮ้ยมันเล็ก มันเล็กมาก ใส่กับรถคันใหญ่ๆ แล้วไม่สวยเลย บางท่านก็บอกว่าดีนะครับ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับความชอบของคนนะครับผม ก็ไปเจออีก ไอ้จุดหน้าสัมผัสมันโค้งนะ มันจะติดกับรถยังไง ต้องเอาไปแปลง ผมก็ดูนะ ผมก็เออเว้ย มันโค้งจริงๆ แต่คิดว่าเราน่าจะใส่ได้แหละกับรถเราเนี่ยนะครับ ด้วยความที่อยากได้เนาะ คราวนี้นะครับ ด้วยความที่รีวิวแบบที่เหมือนของโคโซ่นะครับ ไม่ใช่ของโคโซ่เนี่ย เขาบอกว่าเล็กนะครับ แต่ผมไปมองรูปของพี่คนนั้นที่เขาใส่เนี่ย โอ้โห เฮ้ย ทำไมของโคโซ่มันเท่จังเลยวะ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ลองค้นหาเพิ่มนะครับ ก็ไปเจอ winglet ตัวหนึ่งนะครับ อันใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ แบบนี้ รู้สึกว่ามันใหญ่กว่า แล้วก็คิดว่า เฮ้ย เราใส่แบบเนี้ย มันมีความโค้ง มันเท่นิดนึงนะครับ อ่า แล้วก็มีแบบว่าสติกเกอร์คล้ายๆอิตาลีนะฮะ ออกอารมณ์แบบรถนอกหน่อย รถนอกหน่อย ก็เลยไปกดดูครับ ใน Shopee เนี่ยเขาขายอยู่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ณ ตอนที่ผมหานะฮะ ก็เลยไปดูใน Lazada ครับ มีร้านหนึ่งครับเขามี สาม แบบนะครับ ก็เป็นดำปกติ เป็น Kevlar ด้านกับ Kevlar เงา ถ้าเงาจะ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ด้านกับดำปกติก็จะเป็น สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็เลยไปลั่นมาครับผม เดี๋ยวขอสลับกล้องให้ดู โอเค เป็น winglet ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่า ก็จะเป็นลักษณะโค้งๆแบบนี้นะครับ เหมือนเครื่องบินเหมือนกันนะนะครับพอเอามาประกบกันเล่นๆนะครับ โอเค คราวนี้ อุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้าง เขาจะมีกาว สาม เอ็ม มาให้ หน้าสัมผัสก็จะ เท่ากับ ตัวนี้พอดีนะครับ ที่เอาไว้แปะกับรถเนาะ มีสองอันนะครับ แล้วก็มีซองนี้มาให้ คาดว่านะครับ น่าจะเป็นผ้าที่มีน้ำอยู่ด้านในนะครับ ลื่นๆเอาไว้ทำความสะอาดตรงรถเรานะครับ เราเอาผ้าเช็ดให้แห้งเพื่อให้หน้าสัมผัสมันไม่มีฝุ่นนะครับ โอเค แล้วก็สุดท้ายก็เป็นสติกเกอร์อิตาลี เขาก็ให้มาติดประมาณ เอ ตรงไหนวะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ตรงปลายนะครับ ใครชอบก็ติด ใครไม่ชอบก็ไม่ติดนะครับ มาดูงานตัวนี้หน่อยนะครับ ร้านเขาแจ้งว่าเป็น Kevlar นะครับ ก็จริงของเขานะครับ ไม่ใช่คาร์บอนนะครับ ต้องบอกก่อนไม่ใช่คาร์บอน สองร้อยกว่าบาทคงจะหาคาร์บอนไม่ได้นะครับ แต่งานแข็งแรงมากนะครับ งานพลาสติกแข็งแรงมาก ผมลองโยก คือลองบิดลองอะไรดูแล้วอ่ะนะครับ คือแข็งมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น ติดทนแน่นอนนะครับ ถ้ากาวเราทนนะ คราวนี้จุดตำหนิเนี่ย ผมคิดว่าตำหนิจุดเดียวนะครับ ของตัวนี้ก็คือตรงนี้เลยฮะ นี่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 นะครับ รอยต่อนะครับ ที่เขาเอาไปหล่อพลาสติกขึ้นมาเนี่ยนะฮะ มันจะมีเส้นตรงนี้นะครับผม ซึ่ง ถ้าบางคนไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าหงุดหงิดนะครับ ผมก็จะขัดออกเนาะ ผมก็จะขัดออก เอากระดาษทรายขัดให้มันเรียบๆนะครับผม แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ให้มันไม่มีฝุ่นนะฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ทีนี้เราติดแบบไหนครับ ตรงเนี้ยเป็นหน้าสัมผัสนะฮะ เราก็จะติดแบบขึ้นแบบนี้ก็ได้ เห็นชัดไหมเนาะ ขึ้นแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาลงแบบนี้ก็ได้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้เทียบนะครับที่รถเนี่ย อ่ะ มาว่ากันต่อที่บริเวณหน้าสัมผัสที่จะต้องติดนะครับ คือมันมีความโค้งนะครับ แล้ว ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ เนี่ย มันจะมี มันจะเป็น fairing ที่จะมีจุดตรงซะเยอะนะครับ ก็เครียดอยู่ว่าเฮ้ยมันจะติดยังไงวะ แล้วมันใหญ่นะครับ ตรงเนี้ย ผมอยากจะไปติดตรงแก้มนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะได้หรือเปล่า หรือว่าอาจจะต้องตัดแต่งเหมือนรีวิวที่พี่ๆเขาทำไว้ก็ได้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ ไปดูกันครับว่าตอนที่เทียบกับรถอ่ะ มันจะไปติดยังไง ไป โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มา อยู่ที่รถแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะลองเอาวิงเลตเทียบเนาะ อ่า โอเคครับ ตัวนี้ก็เป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับผม ซึ่งนะครับที่ผมบอกนะครับ คือมันก็จะมีความโค้งนะครับ ก็ไม่โค้งเท่าไหร่นะฮะ นิดหน่อยนะครับ ความ curve ตรงเนี้ย นะครับ นี่ผมอยากจะติดตรงนี้ครับ ให้มันอยู่บนไฟเลี้ยวนะครับผม บางคนเขาจะติดตรงนี้นะครับ บางคนก็ไปติดข้างล่าง แต่ผมอยากจะติดตรงนี้ เพราะว่าไม่อยากให้มันบังสติกเกอร์นะครับ ผมชอบงานเดิมของสติกเกอร์มัน มาลองเทียบดูนะครับ อ่ะ บางคนเขาก็จะใส่ประมาณนี้ นะครับ ซึ่งใส่ประมาณนี้มันก็จะให้ความรู้สึกแบบเฮ้ย รถมันแบบว่า เหินๆเหมือนกันนะนะครับ กับ อืม แบบนี้ นะครับ แบบนี้ อ่า ผมอะอยากจะติดแบบนี้นะครับ แต่เพื่อนๆลองดูนะครับว่า คือถ้าผมติดแบบนี้นะครับ จุดหน้าสัมผัสมันจะเลยออกมาตรงนี้นิดนึง ซึ่งมันไม่สวยนะครับผม หรือว่าจะขยับไปด้านหลัง อ่ะ ถ้าขยับไปด้านหลังให้ตัวเนี้ย มันติดได้นะครับ ตัวนิ้วโป้ มือเนี่ย ตรงนี้ก็จะลอยๆนิดนึงนะครับ อ่ะ ลองขยับมาตรงนี้บ้างนะครับ อ่ะ ถ้าขยับมาตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะเกิดร่องนะครับ มันจะเกิดร่องตรงนี้นะครับ ร่องตรงกลางความโค้งของอันเนี้ย จุดสัมผัสสำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะมีแค่บริเวณตรงปลาย กับตรงหัว แค่นั้น ตรงกลางมันไม่สามารถสัมผัสได้ ผมก็ เอ๊ะ จะเอายังไงดี ผมจะติดแบบนี้นะครับ ให้มันโค้งลงเนาะ แบบนี้ แต่ผมอาจจะต้องมาตัดข้างหน้านะครับ ตัดออกก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นรถเราเนาะ เราก็ตัดออกไป นะครับ เอามาลองดูฝั่งนู้นกันดีกว่านะครับ ลองดู เอามาลองดูอีกฝั่งกันครับผม อ่า ถ้าติดรถมันก็จะประมาณเนี้ยฮะ ชึบ นี่มันก็จะแบบ มีปีกออกมานิดนึงนะ ก็จะประมาณนี้ คิดว่า ก็คงจะเอาเท่าที่ทำได้แหละนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูตอนที่ผมจะมาติดรถนะครับ แล้วก็มาอัปเดตกันว่าผมต้องตัดตรงไหนต้องขัดตรงไหนออกบ้างนะครับ ผมไป โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ เนื่องจากวิงเลตแบบเดิมๆนะครับ มันไม่สามารถจะใส่ได้พอดีนะครับ ผมก็เลยนี่ครับไปตัดแต่งมาซะนะฮะ อ่าให้ดูนะครับ อ่าลายตรงนี้นะครับก็ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับเป็นรอยตัดแต่งนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นเป็นรอยขูดกระดาษทรายอยู่นะฮะ นะครับ แล้วก็ ตรงที่ผมจะติดก็จะเป็นตรงนี้ครับ อ่ะประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ให้มันติดอยู่ประมาณนี้เลยฮะ มันจะแบบเฮ้ยมันก็เท่ดีนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ชึบ อ่าสำหรับการติดก็ แนะนำให้เป็นกาว สาม เอ็ม อย่างเดียวนะครับผม แบบอื่นนี้ไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ารถอย่างเราเราเนี่ยมันมีความเร็วที่สูงนะครับ เผื่อแบบว่าเราอยากใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยนะครับ มันจะเอาไม่อยู่นะครับ ผมก็จะใช้มันสองแบบเลยนะฮะอ่าไม่รู้แหละแบบไหนเหนียวไม่เหนียว ผมก็จะช่วยกันยึดเลยนะครับ แต่เท่าที่ลองจับเนี่ย อันเนี้ยรู้สึกจะเหนียวกว่านิดหนึ่ง แต่ก็จะติดด้วยกันนี่แหละครับผม โอเค เดี๋ยวติดเสร็จนะครับ ผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ติดวิงเลตเสร็จแล้วนะครับผม มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แต่บอกก่อนเลยว่าติดแล้วมันดูดีขึ้นจริงๆนะครับผม แต่ถ้าใครอยากจะติดตำแหน่งเดียวกันกับผมเลยนะครับ ก็คงจะต้องแก้ไขมันหน่อยนะครับ อาจจะตัดแต่งตัวนี้นิดหน่อยนะครับผม เพราะว่ามันจะใส่ได้ในบริเวณที่เป็นแก้มตัวนี้พอดีนะครับ อ่ะ มาดูกัน อ่าประมาณนี้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าวิงเลตตัวนี้นะครับที่ผมซื้อมานะฮะจะไม่โค้งเข้ากับรถนะครับบริเวณตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครนะครับที่ต้องการจะติดวิงเลตตัวนี้นะครับให้มันแนบสนิทนะครับ ก็เอากระดาษทรายนะครับขัดฐานออกหน่อยนะครับ ให้เกิดระนาบมากขึ้นนะครับ แต่ตัวผมเนี่ยนะครับอยากได้ฐานที่เท่าเดิมนะครับ เพราะว่าจุดสัมผัสเนี่ยมันก็สักน่าจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมครับ ตรงนี้จะไม่สัมผัสนะครับ ตรงนี้จะไม่สัมผัสแต่ด้านล่างทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะสัมผัสทั้งหมดเลย ด้านบนก็จะมีที่ว่างนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันครับ แค่นี้กับกาว สาม เอ็ม ผมก็คิดว่าน่าจะอยู่แล้วนะครับอ่ะดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมติดไม่ได้สวยนะครับ มีคราบกาว มีคราบอะไรเยอะแยะ <laughs> มีคราบกาวเยิ้มออกมานะครับผม อ่า ก็สวยดีนะครับ เหมือนรถมันมีปีกเนาะ แล้วก็นะครับสำหรับคนที่ชอบความลายๆหน่อยนะครับ มันก็จะมีสติกเกอร์นะฮะ แบบที่ผมบอกไว้นะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ใส่นะครับ เพราะว่ามันดูแปลกๆนะฮะ มันดูเด่นชัดจนเกินไปนะครับผม ตอนนี้ก็ไม่ได้อยากจะใส่นะครับ ก็เลยจะเก็บสติกเกอร์ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะใส่นะนะครับ ก็มีมาให้นะครับ ก็เอากาว สาม เอ็ม แปะสักหนึ่งชั้นแล้วกันครับ ผมคิดว่าสติกเกอร์นี้น่าจะหลุดง่ายนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการติดวิงเลตนะครับผมนะฮะแต่งเล็กๆน้อยๆค่อยๆแต่งไปครับผมวัยรุ่น Shopee Lazada แบบเรานะฮะก็น่าจะแน่นหนาดีนะครับ ลองทิ้งไว้สักพักนะครับ ผมก็คงจะไม่หลุดอะไรนะครับ โอเคครับ เช่นเคยครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยไว้ณตรงนี้เลยนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ